สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Boss Bam ค้าขายแบบบ้านๆนะคะ วันนี้แม่หน่อยจะชวนทำเครปเย็นค่ะ วัตถุดิบที่ใช้นะคะก็จะมีไข่ไก่เบอร์หนึ่งสี่ฟองค่ะ แป้งเค้กพัดโบก สองร้อย กรัมนะคะ เพื่อนๆจะร่อนแป้งหรือไม่ร่อนก็ได้นะคะสำหรับแม่หน่อยก็คือไม่ร่อนแป้งค่ะ น้ำตาลทรายมิตรผล เจ็ดสิบ กรัม อันนี้จะเป็นสีผสมอาหารนะคะ สีเหลืองไข่ ตามชอบนะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ ก็ตามชอบเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นแยมสตรอเบอรี่สำหรับแต่งหน้านะคะสำหรับเพื่อนๆจะใช้หน้าโอริโอ หน้าบลูเบอรี่ หน้าลูกตาล หน้าวุ้นมะพร้าวก็ได้นะคะ แต่วันนี้แม่หน่อยสาธิตให้ดูแค่หน้าแยมสตรอเบอรี่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นนมสดพาสเจอไรส์ค่ะ หกร้อย มิลลิลิตรค่ะ ขั้นแรกนะคะให้เพื่อนๆตอกไข่ใส่ชามผสมนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ จากนั้นทยอยใส่แป้งลงไปค่ะ ใส่น้ำมัน ส่วนผสมเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่ลงไปได้เลยนะคะแล้วก็ทยอยใส่แป้งลงไปค่ะ เพื่อนๆสามารถใส่ส่วนผสมลงไปจนหมดแล้วก็คนให้เข้ากันได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะคนไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันดีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เมื่อเพื่อนๆคนส่วนผสมแล้วนะคะ ก็หยดสีลงไปนะคะตามชอบ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มีหลากหลายสีก็ให้แบ่งแป้งนะคะ เวลาคนก็พยายามคนไปทางเดียวกันนะคะเพื่อนๆ เมื่อรู้สึกว่าไม่มีเม็ดแป้งนะคะ แล้วก็แป้งของเรามีลักษณะใสนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เมื่อเรากวนแป้งแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกรองนะคะ เผื่อว่ามันมี เศษไข่เศษอะไรหรือว่าแป้งที่มัน เรากรองแล้วมันยังจับตัวเป็นเม็ดนะคะเพื่อนๆหลงเหลืออยู่ มีแป้งก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ สำหรับใครจะนำไปทำเป็นแป้งเครป ทันทีก็ได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะนำไปแช่ตู้เย็นก็ได้นะคะเพื่อนๆ ข้อแตกต่างระหว่างแช่กับไม่แช่เนี่ยจะต่างกันเล็กน้อยนะคะ เวลาเราแช่ตู้เย็น แป้งของเรานะคะ ก็จะมีลักษณะเหนียวนุ่มกว่าการไม่แช่นะคะ เล็กน้อยค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ใช้เนยละลายแทนน้ำมันนะคะ แม่หน่อยแนะนำว่าอย่าแช่ตู้เย็นจะดีกว่านะคะ เพราะว่าเวลาเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ มันจะทำให้เป็น เม็ดเนยนะคะ เป็นเม็ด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  นะคะ แต่ถ้าใครใช้น้ำมันเหมือนสูตรของแม่หน่อยนะคะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็น ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง น้ำมันจับ ตัวกันเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทอดแผ่นเครปแล้วนะคะเพื่อนๆ สำหรับไฟที่ใช้นะคะ ให้ใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะไฟอ่อนๆนะคะ กระทะใช้กระทะเทฟลอนนะคะ แล้วก็ให้ทาเนยหรือมาการีนลงไปในกระทะด้วยนะคะ เพื่อป้องกันแผ่นเครปติดกระทะค่ะ เวลาเราจะหยอดแป้งเครปทุกครั้งนะคะ ให้เพื่อนๆ คนก่อนนะคะ เพื่อป้องกันแป้งตกตะกอนไปอยู่ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆ ตักปริมาณมากน้อยแล้วแต่นะคะ กระทะจะใช้น้อยใหญ่ก็แล้วแต่เหมือนกันค่ะ เมื่อหม้อเริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็ให้ตัก แป้งมาใส่ในกระทะได้เลยค่ะ ตักแป้งลงไปในกระทะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็วนแป้งนะคะ อ่ารู้สึกว่าจะใช้แป้งน้อยไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็เติมแป้งนิดนึง ถ้าเกิดปัญหาก็คือแก้ได้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ แล้วก็ให้ใช้ไม้พาย แซะด้านข้างนะคะ เพื่อนๆ เพื่อที่ว่า ด้านข้างมันจะได้ไม่แข็งนะคะ แซะแซะแซะให้หนานิดนึง เดี๋ยวรอแป้งสุกนะคะ ปกติแป้งประมาณนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ เพื่อนๆก็คือสามารถเอาออกได้แล้วค่ะ แต่ว่าพอดีแม่หน่อยเติมนะคะ ตรงนี้นะคะเนี่ย เนี่ยแป้งไม่สุกค่ะ แป้งสุกไม่ทันเพื่อน เกลี่ยเกลี่ยนิดนึงนะคะ ถ้าเริ่มเป็นแบบนี้แสดงว่าที่เป็นเหมือนมีฟองๆนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย ก็คือแป้งสุกแล้วนะคะ ก็คือเอาออกได้เลยค่ะ เมื่อ เราทำเสร็จนะคะ เพื่อนๆ ให้คว่ำลงแบบนี้เลยนะคะ พักไว้ให้เย็นนิดนึงนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ค่อยๆแผ่ออกนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะทำต่อจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ต่อไปเรามาทำวิปปิ้งครีมกันนะคะ วิปปิ้งครีมแม่หน่อยใช้ซันวิปสีม่วงนะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ ปกติโถตีแล้วก็ตะกร้อจะต้องนำไปแช่เย็นก่อนนะคะเพื่อนๆ ก่อนนำมาใช้แต่พอดีว่า ตู้เย็นของแม่หน่อยมันเต็มนะคะ ก็เลยนำวิปปิ้งครีมมาใส่ในโถตีแล้วก็ จะตีเลยค่ะ ตีด้วยความเร็วสูงสุดนะคะ จนกว่าวิปปิ้งครีมจะตั้งยอดแข็งค่ะ ตอนนี้ก็ตีวิปปิ้งครีมเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็นำวิปปิ้งครีมไปใส่ในถุงบีบได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำกันนะคะเพื่อนๆ แป้งหนึ่งสูตรที่แม่หน่อยพาทำนะคะ แม่หน่อยทำได้ยี่สิบเก้าชิ้นค่ะ แต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับความหนาความบางของ แป้งด้วยนะคะ เวลาเราทำนะคะแม่หน่อยก็จะวางไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นฝานะคะ อันนี้จะ เป็น แบบหัวบีบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็บีบไส้ลงไปนะคะ จากนั้นก็บีบแยมลงไปค่ะ ตามชอบนะคะ ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่นะคะ จากนั้นก็ บีบครีมลงไปทับอีก ทีหนึ่งนะคะ ก็พับเข้ามานะคะ พับแบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็พับลงมาค่ะ ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็จัดทรงให้สวยงามนะคะ ตามชอบนะคะ จากนั้นเราก็ เอาแยมใส่นะคะ จะได้รู้ว่าหน้าอะไรนะคะ เพื่อนๆก็ทำเป็นลายๆหน้า เสร็จแล้วก็ แม็กให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ถุงซิปค่ะ ใส่ช้อนนะคะ แล้วก็ปิด เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครที่ไม่มีหัวบีบนะคะเพื่อนๆ ก็ทำเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่มีถุงบีบก็ใช้ถุงแกงธรรมดานะคะเพื่อนๆ เอาวางไว้เลยนะคะ อันนี้ไม่มีหัวบีบนะคะ บีบลงไปเลยค่ะ บีบมากบีบน้อยนี่แล้วแต่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาแบบนี้นะคะ ยัดมุมจัดแต่งให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ใคร ขายตามร้านค้านะคะ ขายส่งตามร้านค้าแล้วก็แม่ค้าเขามีตู้แช่นะคะ เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องใส่ถุงแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ในกรณีนี้แม่หน่อยแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ เอาไปขายตลาดนัดนะคะ เพื่อนๆที่จะต้อง ใช้น้ำแข็งในการ หล่อให้เครปของเราเย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่แม่หน่อยเอาไปขายให้นักเรียนนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าต้องเข้าใจนะคะว่าโรงเรียนของแม่หน่อยก็คือจะขายแพงไม่ได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะขายห้าบาทนะคะ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะคะ เผื่อเพื่อนๆท่านใดขายที่โรงเรียนนะคะ และก็มียอดซื้อที่ไม่มากนะคะ แม่หน่อยก็จะใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็ราดแยมลงไปค่ะ แล้วก็ม้วน ม้วนแบบว่าเป็นโรตีนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะเรียงใส่กล่องไว้นะคะ แล้วก็เวลาเด็กนักเรียนมาซื้อก็จะหยิบเอานะคะ ขายชิ้นละห้าบาทค่ะ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้แม่หน่อยก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่แม่หน่อยจะทำอันละห้าบาทนะคะ เพราะว่าแม่หน่อยตอนนี้ไม่ได้ลงตลาดแล้วค่ะ ขายเฉพาะที่โรงเรียนนะคะ ก็คือทำแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เวลานักเรียนมาซื้อนะคะ เราก็จะหยิบให้เขาแบบนี้ค่ะ หรือว่าให้นักเรียนเขาหยิบเองนะคะ บางคนก็ใส่จาน บางคนก็หยิบไปกัดกินเลยค่ะ ส่วนวิปปิ้งครีมนะคะ เนี่ยค่ะ แม่หน่อยตีประมาณ ประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ เพื่อนๆ ใช้หมดไปแค่อันเดียวนะคะ อันนี้ก็ยังเหลือนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ นอกนั้นก็คือ เหลือหมดเลยนะคะ ถ้าทำแบบชิ้นละห้าบาทจะค่อนข้างที่จะ save ต้นทุนเรื่องค่าวิปปิ้งครีมไปได้เยอะนะคะ แต่ว่าราคาที่ ขายก็อาจจะน้อยนะคะ กำไรก็อาจจะไม่สู้ชิ้นละสิบบาทนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกำไรกันนะคะ แม่หน่อยจะทวนส่วนผสมของแป้งเครปให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ ไข่ไก่เบอร์หนึ่งสี่ฟอง แป้งพัดโบกสองร้อยกรัม น้ำตาลทรายขาวมิตรผลเจ็ดสิบกรัม น้ำมันหนึ่งร้อยมิลลิลิตร นมสดพาสเจอร์ไรซ์หกร้อยมิลลิลิตร กลิ่นตามชอบและสีผสมอาหารตามชอบค่ะ เรามาดูการคำนวณต้นทุนกำไรกันนะคะ แม่หน่อยจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะคะ ก็คือฝั่งห้าบาทแล้วก็สิบบาทค่ะ ไข่ไก่ตีไป สามจุดหกเจ็ด บาท แป้งเค้กเก้าบาท น้ำตาล หนึ่งจุดห้าสี่ น้ำมันสี่บาท นมสด สามสิบบาท กลิ่นและก็สีผสมอาหารตีไปที่ห้าสิบสตางค์ค่ะ ถุงซิปล็อก สิบแปด บาท ช้อน สี่จุดแปด บาท แยม ห้าบาท แล้วก็สิบบาท วิปปิ้งครีม ยี่สิบบาท แล้วก็ หกสิบสอง จุดห้าศูนย์ กล่อง ที ซี สามสิบ สิบห้า บาทนะคะ รวมต้นทุน ขาย ห้า บาทเท่ากับ เจ็ดสิบเก้าจุดสองหนึ่ง แม่หน่อยตีไปที่ แปดสิบ บาท รวมต้นทุนขาย สิบ บาทอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง แม่หน่อยตีไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ทำได้ทั้งหมด สามสิบ ชิ้นค่ะ ถ้าขาย ห้า บาทนะคะ สามสิบ ชิ้นก็จะตีไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หักต้นทุน แปดสิบ บาท เหลือกำไร เจ็ดสิบ บาท ถ้าขาย สิบ บาทนะคะ ก็จะได้ สามร้อย บาท หักต้นทุนไป หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เหลือกำไร หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ถ้าขายส่ง แปด บาทนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ บาท หักต้นทุน หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เหลือกำไร แปดสิบ บาทค่ะ จากการคำนวณต้นทุนกำไรคร่าวๆนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราขาย สิบ บาทนะคะ หนึ่งสูตรจะทำกำไรได้มากสุดค่ะ แต่ว่าต้นทุนกำไรนี้ก็จะปรับเปลี่ยนไปตามต้นทุนของแต่ละพื้นที่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทำก็ค่อยไปคำนวณต้นทุนกำไรใหม่อีกทีนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หน่อยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หน่อย ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ